ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักยิ่งในพระเยซูคริสต์นะครับวันนี้เราจะมีโอกาสมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระคัมภีร์วิวรณ์นะครับ ในวิวรณ์บทที่สามข้อสิบสี่ถึงยี่สิบสอง พระคัมภีร์บอกว่าจงเขียนถึงทูตสวรรค์แห่งคริสตจักรที่เมืองเลาดีเซียว่า พระองค์ผู้ทรงเป็นพระอาเมนเป็นพยานที่สัตย์ซื่อและเที่ยงแท้ เป็นผู้ปกครองเหนือสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างตรัสว่า เรารู้ถึงการกระทำของเจ้าเจ้าไม่ร้อนไม่เย็นเราอยากให้เจ้าร้อนหรือเย็นไปอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะเจ้าอุ่นๆไม่ร้อนไม่เย็นดังนั้น เรากำลังจะถ่มเจ้าออกจากปาก เจ้ากล่าวว่าข้าร่ำรวยได้ทรัพย์สมบัติมากมายและไม่ขัดสนสิ่งใดเลยแต่เจ้าไม่รู้ว่าตนเองเป็นคนน่าสังเวชน่าสงสารยากไร้ตาบอดและเปลือยกายอยู่ เราแนะนำเจ้าให้ซื้อทองคำที่หลอมให้บริสุทธิ์แล้วด้วยไฟจากเราเพื่อเจ้าจะได้มั่งคั่งซื้อเสื้อผ้าสีขาวมาสวมใส่เพื่อปกปิดความเปลือยเปล่าอันน่าละอายและซื้อยามาทาตาของเจ้าเจ้าจะได้มองเห็นเราว่ากล่าวและตีสอนผู้ที่เรารักดังนั้นจงกระตือรือร้นและกลับใจเสียใหม่เราอยู่ที่นี่แล้วเรายืนเคาะอยู่ที่ประตูถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของเราและเปิดประตูเราจะเข้าไปรับประทานอาหารกับผู้นั้นและเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเราผู้ใดมีชัยชนะ เราจะให้เขามีสิทธิ์นั่งกับเราบนบัลลังก์ของเราเหมือนที่เราได้มีชัยชนะและได้นั่งกับ พระบิดาของเราบนบัลลังก์ของพระองค์ ใครมีหูจงฟังสิ่งที่พระวิญญาณตรัสแก่คริสตจักรทั้งหลาย พระคัมภีร์วิวรณ์ในตอนนี้ ผมอยากจะเท้าความหลัง กลับไปให้พี่น้องเพื่อพี่น้องจะเห็นว่าทำไมพระเยซูคริสต์ถึงได้ ตำหนิคริสตจักรที่นี่อย่างรุนแรง พระคัมภีร์วิวรณ์เป็นพระคัมภีร์ที่พระเยซูคริสต์ทรงดลใจให้อาจารย์ยอห์นเนี่ยได้เขียนขึ้นในระหว่างที่พักอยู่ที่เกาะปัตมอส background ของคริสตจักรเลาดิเซียเนี่ยหรือว่าเมืองเลาดิเซียเนี่ยเป็นคริสตจักรที่มีความร่ำรวยมากอะไรที่บอกว่าเขาร่ำรวยก็คือว่าในช่วงเวลานั้น ที่เมืองเลาดิเซียเองเนี่ย มีมีการค้นพบว่าเขา มีอัฒจันทร์ที่เป็นเหมือนกับสนามกีฬาซึ่งสามารถจุคนได้ถึง แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คน สถานที่ที่จุคนได้ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยณเวลานี้ในเมืองไทยเองเนี่ยก็ แทบจะไม่มีใช่ไหมครับแต่ว่านี่ย้อนกลับไป สองพัน ปีเมืองเลาดิเทียเนี่ยมีสถานที่ที่สามารถจุคน แค่นั้นยังไม่พอนะครับที่เมืองเลาดีเซียเนี่ย ยังมีเป็นเหมือนกับสปา ซึ่งมีความเป็น luxury มากก็คือมีความเป็นหรูหรามีความสะดวกมีความสบายแสดงว่า คนที่เมืองเลาดีเซียเนี่ยเป็นคนที่ยังไงครับก็คือเป็นคนชอบสนุกสนาน ชอบไปสังสรรค์ชอบไปปาร์ตี้ชอบไป enjoy มีการค้นพบ จากร่องรอยประวัติศาสตร์ว่า เมืองนี้มีความร่ำรวย โดยมีการค้นพบเช็ค ย้อน สองพัน ย้อนกลับไป สองพัน ปีเนี่ย เมืองนี้มีการใช้เช็คกันแล้วในการติดต่อค้าขายดังนั้นพัฒนาการการค้าขายของเมืองนี้เนี่ย จึงเป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่มากเขามีถนนที่ตัดตรงไปยังซีเรีย หรือว่ามีการค้าขาย มีการขายขนแกะซึ่งเป็นขนแกะสีดำในเวลานั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่นิยมมากและก็มีราคาสูง อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่เมืองนี้ก็คือว่าที่เมืองนี้เนี่ยมีโรงพยาบาล ที่มีความเชี่ยวชาญในการรักษาตา แล้วเขายังมีการผลิต ยาหยอดตาหรือยารักษาตาเนี่ยส่งขายทั่วโลกด้วยนี่คือสภาพของเมืองเลาดิเซีย นี่คือสภาพที่เกิดขึ้นที่เมืองเลาดิเซีย ถ้าเราดูแบบนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่า ก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับเป็นเรื่องธรรมดา ที่เลาดิเซียเนี่ยไม่มีการกราบไหว้รูปเคารพนะครับไม่มีการทำบาปล่วงประเวณีแต่ว่าสิ่งที่พระเยซูคริสต์ ตำหนิเนี่ยกลับเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากกลับเป็นเรื่องที่ร้ายแรงพระเยซูตำหนิว่า เขาเป็นคนที่ไม่เย็นไม่ร้อน อุ่นๆถ้าเราตีความหมายเนี่ยเราก็คิดว่า มันก็ไม่น่าจะแปลกอะไรใช่ไหมครับการที่เย็นๆ หรือร้อนๆหรือว่าอุ่นๆบางทีเราเราอาจจะชอบอากาศที่เย็นๆใช่ไหมครับ หรือว่าบางทีเราชอบ ทานอาหารที่ร้อนๆอาหารบางอย่างเนี่ยก็ต้องก็ต้องทานร้อน อาหารบางอย่างก็ เป็นสิ่งที่จะต้องทานเย็นๆดังนั้นดูเหมือนว่า ทำไมพระเยซูถึง ตำหนิ ทำไมพระเยซูถึงตำหนิ ที่มาของคำตำหนิของพระเยซูก็คือว่าที่เมือง เลาดิเซียเนี่ย เป็นเมืองที่ ไม่มีน้ำ เขาจะต้องเอาน้ำมาจากเมืองอื่นก็คือก็คือเอามาจากเมือง ดิเอียราบุรี ซึ่งอยู่ห่างจาก เมืองเลาดิเซียเนี่ย ประมาณ หกสิบกิโลเมตร น้ำที่เขาเอามาเนี่ยมีลักษณะเป็นน้ำพุร้อน เขาก็จะส่งผ่านทางท่อ ปัญหาก็คือว่าเมื่อส่งผ่านทางท่อเมื่อมาถึงเมืองเลาดีเซียเนี่ยทำให้สภาพน้ำเนี่ยแทนที่จะเป็นน้ำพุร้อน กลับกลายเป็น น้ำอุ่น โอ้ดังนั้นเนี่ย ดูเหมือนว่าคุณค่าของน้ำพุร้อนเนี่ยก็จะหมดไป อาจจะไม่สามารถทำประโยชน์ตามความประสงค์ได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราเช่นเดียวกันถ้าเราเป็นคริสเตียนที่ไม่เย็นไม่ร้อน ชีวิตของเรากำลังอาจจะไม่ได้มีคุณค่าเหมือนที่พระเจ้าทรงโปรดคาดหวัง สภาพของการที่ไม่เย็นไม่ร้อน มันสะท้อนอะไรอีกครับก็คือสะท้อนการที่ เราเป็นคริสเตียนที่ไม่ตัดสินใจอะไรเลย เราเป็นคริสเตียนที่ไม่ตอบสนองอะไรเลยคือไม่เย็นไม่ร้อนไม่เอาอะไรสักอย่าง สภาพแบบนี้เป็นสภาพที่พระเยซูคริสต์ไม่พอพระทัย ในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่หกข้อที่ยี่สิบสี่บอกว่าไม่มีใครเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ เขาย่อมเกลียดนายคนหนึ่งและรักนายอีกคนหนึ่ง และภักดีต่อนายคนหนึ่งและดูหมิ่นนายคนหนึ่งท่านจะรับใช้พระเจ้าและเงินทองไม่ได้ หรือในบริบทตอนนี้เนี่ย ก็บอกเราว่าที่เมืองเลาดีเซียเนี่ยก็เป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมาก คำถามก็คือว่าการที่เราเป็นคริสเตียนที่ร่ำรวย ผิดไหม คำตอบก็คือไม่ผิด แต่เราจะผิดต่อพระเจ้าก็ต่อเมื่อ เราให้เงินทองหรือเรารับใช้เงินทองมากกว่ารับใช้พระเจ้า คุณค่าในชีวิตของเราก็จะหมดไป หลายครั้งคริสเตียนเองก็พึ่งพาเงินทองมากกว่าพึ่งพาพระเจ้า ชีวิตเรา การที่เราไม่เย็นไม่ร้อนเนี่ยก็อาจจะเป็นภาพของการสะท้อนว่าเราเองกำลังถูกขับเคลื่อนด้วยวัตถุนิยมถูกขับเคลื่อนด้วยความโลภแทนที่จะถูกขับเคลื่อนชีวิตโดยพระเจ้า ดังนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าว่าเราเป็นคริสเตียนที่ ไม่เอาอะไรเลยเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราก็ ไม่อยากเป็นเป็นภาระใคร เราก็ รักพระเจ้านะ เราก็มาโบสถ์นะ บางทีเราคิดว่าแค่นี้ก็ อาจจะเพียงพอใช่ไหมครับ ทีเนี้ยเรามาถึงจุดนี้ด้วยกันก็คือว่า มีคำถามว่าถ้าเราเป็นคริสเตียน เราไม่เย็นไม่ร้อนเราอุ่นๆแล้วเราจะ ไม่เปลี่ยนแปลงด้วย จะเป็นอะไรไหม จะผิดไหม ในข้อสิบหกบอกว่า เพราะเจ้าอุ่นๆไม่ร้อนไม่เย็นดังนั้น เราจะ ถมเจ้าออก หรือคายเจ้าออก ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า สปิต สปิตหมายถึงการถุยแต่ถ้าเราไปดูรากศัพท์ภาษากรีกในคำนี้เนี่ย หมายถึงว่า อาเจียน ดังนั้นก็จะเป็นคำตอบให้เราเข้าใจว่าการที่เราเป็นคริสเตียนที่ไม่ร้อนไม่เย็น จึงเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยอย่างมาก ก็คือพระเจ้าแทบจะอาเจียนออกมา พระเจ้าไม่เอากับชีวิตแบบนี้พระเจ้าไม่ปรารถนาให้คริสเตียนอยู่ในสภาพแบบนี้ใช่ไหมครับ คำตำหนิที่สองที่เกิดขึ้นจากพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือว่า ในข้อสิบเจ็ดบอกว่าเจ้ากล่าวว่าข้าร่ำรวยได้ทรัพย์สมบัติมากและไม่ขัดสนสิ่งใดเลยแต่เจ้าไม่รู้ว่าตนเองเป็นคนน่าสังเวช ยากไร้ตาบอดและ เปลือยกายอยู่ อันนี้คือเป็นสิ่งที่น่าคิดมาก เนื่องจากว่าที่เมืองเลาดีเซียเนี่ย คนที่นั่นเนี่ยอยู่ในสถานะที่เป็นคนร่ำรวยแต่พระเยซูกลับบอกเขาว่าเขาเป็นคนที่ยากจนเขาเป็นคนที่ยากไร้ เมืองนี้เป็นเมืองที่มีความสามารถในการรักษาตาใช่ไหมครับแต่พระเยซูบอกว่าเขาเป็นคนตาบอด ตาบอดในที่นี้ก็คือ ทำให้ทั้งชีวิตเขาเนี่ยมืดบอดไป ไม่ได้มีปัญหาเฉพาะที่ตาแต่มีปัญหาทั้งชีวิตของเขา พระเยซูบอกว่าเขาเปลือยกายอยู่ แต่เมืองนี้เป็นเมืองที่มีการค้าขายเสื้อผ้า ค้าขายขนแกะ ซึ่งดูเหมือนว่าคำตำหนิของพระเยซูเนี่ย ก็ตำหนิบนพื้นฐานสภาพที่เขามี พระเยซูบอกว่าเขาไม่มีอะไรเลย โอ้เป็นเรื่องที่ ที่เราเองต้องกลับมาทบทวนนะครับว่าหลายครั้งเนี่ยเราอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเราอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างแต่พระเยซูคริสต์บอกว่า เราเป็นคนที่ ไม่มีอะไร เราไม่มีอะไรในสายพระเนตรพระเจ้า ถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์วิวรณ์เนี่ยในตอนท้ายเนี่ยเราจะพบว่า แม้นสภาพของชีวิตเราจะย่ำแย่ขนาดไหนก็ตาม แต่เมื่อเรากลับใจใหม่ นั่นหมายความว่า เรามานั่งที่บัลลังก์ของพระเยซูคริสต์เลยนะครับก็คือว่าพระเจ้าให้โอกาสเราในการที่เราจะกลับใจใหม่ในการที่เราจะกลับใจใหม่ พระคัมภีร์บอกว่าผู้ใดมีชัยชนะเราจะให้เขามีสิทธิ์นั่งกับเราบนบัลลังก์ของเราเหมือนที่เราได้มีชัยชนะและได้นั่งกับพระบิดาบนบัลลังก์ของพระองค์ วันนี้จึงอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าอยากให้พี่น้องได้ กระตือรือร้นและตัดสินใจเอาพระเจ้าตัดสินใจเอาพระเจ้าตัดสินใจรับใช้พระเจ้าตัดสินใจละทิ้งสิ่งที่ถ่วงอยู่และเดินไปกับพระเจ้าอย่าให้คำตำหนินี้ ตกอยู่กับเราอย่าให้คำตำหนินี้ตกอยู่กับเรา คำว่ากระตือรือร้นแปลว่าเป็นความปรารถนาอันแรงกล้าเป็นความปรารถนาอันแรงกล้าผมอยากจะยกตัวอย่าง ตัวอย่างของกบให้พี่น้องฟังสมมติว่าเราต้มหม้อน้ำให้ร้อนแล้วเราโยนกบลงไปพี่น้องที่รัก กบมันจะสัมผัสถึงความร้อน อย่างรุนแรงมากนะครับแล้วแล้วมันก็จะกระโดดหนีไป แต่สภาพของการไม่ร้อนไม่เย็นหรือการไม่เอาอะไรเลยเนี่ยมันมีสภาพเหมือนกับ เราเอากบใส่ลงไปในหม้อแล้วเราก็ค่อย ทำให้ไฟเนี่ยร้อนขึ้นทีละนิดทีละนิด กบมันจะไม่รู้นะครับ และท้ายที่สุดมันจะตาย เราจะเป็นคริสเตียนแบบนี้ครับถ้าเราไม่เย็นไม่ร้อนอุ่นๆก็คือว่าเราจะเข้าสู่ความตายโดยที่เรานั้นไม่รู้ตัวเลย วันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องว่า ให้พระคำของพระเจ้า ได้เตือนสติเราและเราจะกลับใจใหม่ด้วยกันแล้วกลับมาหาพระเจ้า กลับมาพึ่งพาความรักของพระเจ้า ให้เรากระตือรือร้นที่จะเดินกับพระเจ้าอย่างจริงจัง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับให้เราได้อธิษฐานด้วยกันนะครับพระบิดาพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้า ที่เราได้พบพระเจ้าที่เราได้รับการเปิดเผยจากพระเจ้าพระบิดาพระเจ้าข้าทรงโปรดให้เราที่จะรักษาชีวิตที่เราจะเอาจริงเอาจังในการเดินกับพระเจ้าเราจะกระตือรือร้นเลือกพระเจ้าก่อนพระบิดาพระเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน สวัสดีครับ